สวัสดีครับ มาเจอกับบ่าวเปิ้ลคือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวเปิ้ลสิพาไปตามล่าไอ้หน้ายาว ไปลุ้นกันกับบ่าวเปิ้ลว่ามันสิลงมาบ่ครับมื้อนี้ ไปหลังเลิกงานครับ เลาะข้างเฮ้าเจ้าของนี่ล่ะ ไปลุ้นกัน ไปลุ้นกันกับบ่าวเปิ้ลว่าสิเป็นจั่งใด สิมีตัวลงมาบ่ล่ะ เฮ้ย ลงมาให้บ่าวเปิ้ลจังๆ จักบาทนี่ ลงมาอยู่บ่นี่ ฮะ ลงมาให้บ่าวเปิ้ลจังๆ จักบาทนี่เนาะ ไปครับ มีลุ้นแน่นอน เพราะว่าบ่าวเปิ้ลน่ะ ย้ายจากหลังนี้ขึ้นไปเนี่ย ย้ายจากหลังนี้ขึ้นไป ย้ายขึ้นไปพุ้น เฮ้ย คือมีเสียงหยังวะ ไป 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 ไปลุ้นกันครับว่าสิเป็นจั่งใด กันครับ ไปลุ้นกัน บ่าวเปิ้ลได้ยินเสียงหยังวะนี่ กุกลุกกุกลัก กุกลุกกุกลักอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลตื่นเต้นจังเนาะ มาผู้เดียวเด้มื้อนี้ มาผู้เดียว เฮ้ย เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลตื่นเต้นเดี๋ยววะ ได้ยินเสียงหยัง ฮะ เอ้า หลังนี่ลั่นอีกแล้ว เฮ้ย หลังนี่ลั่นอีกแล้ว อิหยังมาวะ เฮ้ย ฮอยหมูด้วยนี่ โอ้ มันมาดูดไหม บ่ลั่น เนี่ย ความฉลาดของมันน่ะ เนี่ย เนี่ย ฮอยมันน่ะ ความฉลาดของมันน่ะ โอ้ย ความฉลาดของมันเนี่ย เนี่ย มันมาเตะ มันมาเตะ หงายขึ้นเลยว่ะ เดี๋ยวนี้กลับมาเฮ็ดครับ ไปลุ้นหลังที่สองกัน โอ้ย คือตื่นเต้นนะวะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น หยังวะ เบิ่งฮอยมันดูดพุ้น พุ้น เบิ่งฮอยมันดูดเนาะ แสดงว่ามันมาอยู่เนี่ย เฮ้ย เนี่ย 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 ฮอยมันมาใหม่ ใหม่ๆ อยู่นี่เนี่ย เนี่ย โอ้ย บ่าวเปิ้ลย้ายมาใส่พี่บ่ เฮ้ย สองเทื่อกับสองเทื่อแล้วหลังนั้นน่ะ นั่นน่ะ หลังนั้นสองเทื่อกับสองเทื่อแล้ว เฮ้ย คือเป็นจังซี่วะ เอ้า มาเบิ่งหลังนี้ดู เป็นไง หลังนี้ย้ายมาใส่ใหม่เด้นี่ เฮ้ย บ่ทันมาเบิ่ง มันลงมา เพีย ฮอยลงมาน่ะ เบิ่ง เป็นเติดอยู่ โอ้ย แสดงว่าตรงนี้บ่ทันลงมา ตรงนี้บ่ทันลงมานี่ โอ้ย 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 หลังนี่ อีกแล้ว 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 มันคือเป็นสีอีกแล้วเนี่ย ฮะ ฮะ กับดักบ่าวเปิ้ลคือเป็นสีวะ โอ้ย ฮอยมันลงมาอีก กับดักบ่าวเปิ้ลคือเป็นสี เฮ้ย เดี๋ยว ฮอยมันลงมาทางพี้อีกแล้วเนี่ย เนี่ย มันลงมานี่ มันออกไปพี้ บ่าวเปิ้ลลงมาใส่ตรงนี้ เนี่ย บ่ได้เอาหยังมาขุดด้วยป่ะเนี่ย เฮ้ย สองหลังเลยครับ สองหลังเลย สองหลังกับสองหลัง บ่าวเปิ้ลต้องมาขุดตรงนี้ เนี่ย บ่าวเปิ้ลต้องมาขุดตรงนี้เนี่ย บ่าวเปิ้ลมาขุดตรงนี้ ตรงนี้ เอา เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลขอจัดการก่อนครับ มาเหยียบลักษณะใดเนี่ย เฮ้ย มันคือปีนเดี๋ยววะ คือปีนเดี๋ยววะ ลงมาเหยียบลักษณะใดเนี่ย มันปีนไปวะ เอาไว้หม่องเก่าซะก่อน เดี๋ยวรอ รอ ถ้าบ่าวเปิ้ลว่ามันสิลงมาอีกอยู่แล้วครับ เฮ้ย สองหลังกับสองหลัง นี่ รอให้มันลงมาเหยียบนี่ ปิดไว้ทัน ปิดไว้ให้ลงมาช่องเดียว นี่ ปิดไว้ให้ลงมาช่องเดียว มันลงมาช่องเดียวนะผม เฮ้ย บ่าวเปิ้ลนี่ขอจัดการเฮ็ดบ่วงก่อน เดี๋ยวเฮ็ดบ่วงก่อน โอ้ย สองหลังกับสองหลังครับ หลังหนึ่งอยู่พุ้น โอ้ย เอาไหม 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 รอลุ้นกันครับ เอาไหม เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลใส่กับดักก่อนครับผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เฮ็ดแล้ว เฮ็ดใหม่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอมาลุ้นกัน ไปยามหลังต่อไปกันเลยครับผม ไปครับ บ่าวเปิ้ลสิพาไปยามหลังต่อไป อยู่อีกฟากเขาหนึ่ง โอ้ย ลงมาสองหลังเลย เฮ้ย หลังหนึ่งก็ลงมา แต่บ่รู้ว่ามันเหยียบลักษณะใดครับ บ่าวเปิ้ลก็บ่รู้ว่ามันเหยียบลักษณะใด พลาด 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 เอ้า ไปลุ้นกันครับ หลังต่อไป ไปกันเลยครับผม ไปครับ ไปหลังต่อไปครับผม ไปครับ มาฮอดหมายแล้ว เอาไปเบิ่งกัน เบิ่งฮอยมันมาใหม่อีกแล้ว ฮอยมันมาใหม่อีกแล้วครับเนี่ย เนี่ย มีใหม่เลยเนี่ย เนี่ย ฮอยนี่ มีใหม่เลยเนี่ย เนี่ย มันข้ามมานี่วะ เนี่ย เนี่ย ฮอยมันนะครับ ไป เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลสิพาไปเบิ่งว่ามันสิไปหากับดักบ่ล่ะ ไป เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลสิพาไปเบิ่งว่ามันสิไปหากับดักบ่นะครับเด้อ โอ้ย สิมีลุ้นบ่ สิมีลุ้นบ่ล่ะ สิมีลุ้นบ่ครับ ไป เฮ้ย จังๆ ให้บ่าวเปิ้ลจักหลังเนี่ยเด้อ จับยัดใส่ให้บาดนี่เด้อ ไปครับ ไปลุ้นกัน ไป ไปครับ โอ้ย ข้าวก็ถอกแล้วครับ ข้าวนี่ โอ้ย ข้าวแหม มันจะฮวงงามๆ ข้าวถอกแล้ว ข้าวถอกแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับ ข้าวก็ได้ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว เอ้ย จังๆ ให้บ่าวเปิ้ลจักบาทนี่ จังๆ ให้บ่าวเปิ้ลจักบาทนี่เนาะ เฮ้ย เงียบ เนี่ย ฮอยมันมาใหม่อยู่เนี่ย เนี่ย มันลงคนละทางมาเนี่ย มันลงคนละทาง มันก็บ่ลงให้บ่าวเปิ้ลนี่ เนี่ย มันก็บ่ลงทางนี้ เฮ้ย ไปลงทางพุ้นน่ะ โอ้ย เฮ้ย มันลงทางไปวะ ฮะ มันก็สิเก่งแท้ หลังนี่เป็นไงหลังนี่ หงยงหงยงให้บ่าวเปิ้ลบ่หลังนี่ ฮะ หงยงบ่ เฮ้ย ฮอยมันมาบ่นี่ คือจั่งฮอยคนมาอยู่นี่ คือจั่งฮอยมันมานี่ล่ะ เนี่ย คือจั่งฮอยมันมาเนี่ย เนี่ย ฮอยหยังนี่มาเนี่ย มันก็บ่ไปเหยียบ มันมาทางไหน หึ คือจั่งฮอยมันย่างมาอยู่ดิ มันมาฮอดนี่บ่ มันบ่ไปบ่วะ เนี่ย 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 ฮอยนี่ คือว่าฮอยอีหยังวะ เฮ้ย บ่จัง บ่จัง บ่จังครับ บ่จัง เนี่ย หม่องนี้ก็น่าลงมานี่ โอ้ย บ่จังครับ บ่จัง เอ้า เดี๋ยว ไปลุ้นหลังสุดท้ายกันพุ้น หลังสุดท้ายฝั่งพุ้นครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา เอ้ย ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วครับ ไปลุ้นกันหลังสุดท้ายเลยครับผม มาครับ ลุ้นหลังสุดท้ายกัน สิหมานบ่ สิจังๆ ให้บ่าวเปิ้ลบ่ บ่าวเปิ้ลก็คิดว่าสิจังให้บ่าวเปิ้ลจักหลังอยู่แล้ว เฮ้ย ไม้นี่สิจังบ่ มีฮอยลงมาบ่ มีฮอยลงมาบ่ มีแต่ฮอยเก่าแท้ ฮอยใหม่คือบ่ลงมา ถ้ามันมักไปลงไปป่าเขาอะ บ่าวเปิ้ลว่า ใกล้หน้าหนาวแล้วมันสิลงไปป่าเขา เพราะว่าเขาตั้งท้องแล้ว นี่คือเงียบแท้ คือเงียบแท้ คือบ่ทางดังเปิดๆ ใส่บ่าวเปิ้ลจักบาดแหน่ คือเงียบแท้ มันคือเงียบแท้ ทางท้ายก็ได้ บ่มาคือเก่าครับ บ่มา อยู่ข้างกันดอก ปกติสิมาเลาะ เลาะนำเนี่ย เอา รอลุ้นรอบหน้าครับ แต่ว่าป่าเขามันลงมาหลายคักนะ ป่าเขาแหม เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลสิอำลาพาจากไปส่ำนี้แหละครับผม ถ้าลุ้นคลิปหน้าครับว่าสิเป็นจั่งใด สิมีโตให้เบิ่งหรือสิบ่มีโตให้เบิ่งครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเปิ้ลแหน่เด้อครับผม ไว้ส่ำครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ